ตอนนี้นะคะนกก็มาถึงห้าง takashimaya แล้วนะคะก็สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-Eng สะใภ้ Japan นะคะ วันนี้นะคะนกก็แอบหนีเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นกจะไปเที่ยวที่ไหน ตามนกมาเลยค่ะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะนกก็มาถึงห้าง takashimaya แล้วนะคะ ก็อยู่ด้านหลังนกเลยนะคะ ทุกคนโน่นอยู่ตรงโน้นนะคะ ตรงไหนตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นอ่าตรงโน้นนะคะ takashimaya นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้นกจะช็อปอะไรบ้างนะคะ ตามนกไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะนกก็อยู่ที่ร้านอีฟแซงนะคะ ก่อนจะเข้าไปนะคะ เขาก็จะให้เรายืนรอข้างหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ
เราก็ได้เป็นตัวน้องคนนี้มานะคะ เราก็ได้น้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ นกก็อยู่ชั้นที่สิบสองนะคะ นกกำลังจะมาหาข้าวกินนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเขียนชื่อนะคะ จองคิว เพื่อจะเข้าไปทานอาหารข้างในนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็ต้องเขียนชื่อจองคิวเอาไว้นะคะ วันนี้นกก็กินเป็นข้าวเซตญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็ร้านนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับร้านนี้นะคะ ข้าวเขาก็จะมีให้เลือกสามแบบนะคะ ก็จะมีข้าวขาว ข้าวผสมผักนะคะ แล้วก็ข้าวผสมถั่วนะคะสำหรับข้าวนะคะ เราก็สามารถขอได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่จำกัดค่ะ นี่ก็เป็นเซตอาหารที่นกสั่งมานะคะ ก็จะมีคาราเกะแล้วก็มีสเต็กเนื้อนะคะ มาค่ะ มาเริ่มทานข้าวกันเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะนกก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องหาของหวานตบท้ายด้วยนะคะทุกคน วันนี้นกก็เลือกเป็นร้านนี้นะคะ ก็นี่ก็เป็นเมนูของที่ร้านนะคะ ก็น่าทานทีเดียวเลยนะคะ วันนี้นกก็สั่งเป็นพายสับปะรดนะคะ กับกาแฟดำค่ะ ตอนนี้นะคะ พายสับปะรดของนกก็มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไอศครีมวานิลานะคะ แล้วก็กาแฟดำค่ะ พอเราทานอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะถือบัตรนี้นะคะ ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ค่ะ พอหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ นกก็มาเดินยืดเส้นยืดสายค่ะ นกก็มาเจอกับบูธอาหารต่างๆนะคะ ก็เป็นบูธอาหารที่มาจากเมืองฮอกไกโดนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของฮอกไกโดทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เขาจะเอามาจัดวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะตอนนี้นะคะ นกก็อยู่ที่เคาน์เตอร์แม็กค่ะ มาซื้อ cushion นะคะ
วันนี้นะคะ นกก็ได้ของเยอะแยะเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปแกะกันที่บ้านนะคะ ว่านกซื้ออะไรมาบ้าง ไปค่ะกลับบ้านกัน ตอนนี้นะคะ นกก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะถุงกันนะคะ ว่าวันนี้นกได้อะไรมาบ้างนะคะ ชิ้นแรกก็เป็นนี่เลยค่ะ วาย เอส แอล นะคะ ข้างในจะเป็นอะไรนะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย อันนี้ซื้อไปฝากเพื่อนสาวนะคะ เป็นลิปสติกนะคะ อันนี้ก็ของนกนะคะ อันนี้ก็เป็นลิปสติกเหมือนกันนะคะ ได้ของแถมมาด้วยนะ ได้น้ำหอมตัว test มานะคะทุกคน แล้วก็ลิปสติกหนึ่งชิ้นนะคะของนก ก็ตั้งใจไปซื้อลิปสติกนะคะ แล้วก็ cushion นะคะวันนี้ ตัวนี้นะคะ เบอร์อะไรนี่ เบอร์หกหนึ่งห้า รุ่นนี้นะคะทุกคน เห็นไหม เบอร์หกหนึ่งห้า อันนี้ก็เป็นตัวเก่านะคะ ไม่ใช่ตัวใหม่ แต่ว่านกอยากได้ เพราะว่าอยากให้มันติดทนนานนะคะ อืม มันเป็นติ้นนะคะ มันเป็นติ้น รอบที่แล้วนกซื้อแม็กมานะคะ ก็คิดว่ามันจะติดทนนานนะคะ เพราะไม่เคยใช้ของแบรนด์เนมนะคะ ก็ใช้แม็กครั้งแรกนะคะ แต่ก็ไม่ถูกใจค่ะ ก็เลย อ่า เช็คดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าตัวไหนที่ติดทนนานนะคะ ก็ไปเจอตัวนี้นะคะ ก็เลยไปเอาตัวนี้มานะคะ อ๋อ น้องก็ให้ลุก ฉ่ำวาวนะคะทุกคน เขาประกันว่าติดทนนานนะคะ ไม่ติดแก้วน้ำนะคะ <laughs> เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือ แม็กค่ะ วันนี้นกก็ไป ถอย cushion มาใหม่นะคะ เพราะว่า cushion นกหมดนะคะ cushion อันที่แล้วนกใช้เป็นของ NARS นะคะ ก็ใช้ดีนะ รอบนี้นกก็เลย ไปลองหา ลอง search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าตัวไหนที่ติดทนนาน ก็ได้ตัวนี้มานะคะ แม็ก Studio Fire Competition อ่านค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ อีฉันพูดไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสี natural นะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ เดี๋ยววันหลังนกมาสวอชให้ดูนะคะ แล้วนกก็ซื้อพับมาเพิ่มด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็น ของกินค่ะ ของกิน ซื้อขนมนะคะ มาหลายกล่องเลย ซื้อมาเยอะเลยแหละ เอาไปฝากคุณครูที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าจะจบ คอร์สเรียนแล้วนะคะ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เขาสั่งสอนเราให้เรามีความรู้นะคะ ก็เป็นของฝากให้คุณครูค่ะ แล้วก็ซื้อของฝากของกินมาให้คุณสามีนะคะ ก็เป็นอาหารเล็กๆน้อยๆนะคะ ขนมจีบค่ะ แล้วก็ไก่ย่าง ไก่ย่างนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนสิ่งที่นกซื้อมาแต่หนักมากๆ เดินเหนื่อยค่ะ กินก็เหนื่อยค่ะ กินทั้งวันเลยค่ะวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะ นกก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ